เริ่มสะสมรางวัลกันเลยนะฮะ
เราไปที่เบอร์ดี้ค่ะ
เบอร์ดี้ เจอเบอร์ดี้นะครับรับไปเลยครับ
รับไปเลยป้ายละหมื่นค่ะเปิดให้เจอเบอร์ดี้ติดกันทั้ง6ใบรับ100,000เลยค่ะ
พร้อมนะครับช่วยกันเล่นนะครับใบแรกครับอะไรดีมาเลยเชิญเลย
ใบแรก เอาป๊อกกี้ค่ะ
ออกมาเป็น
กุลิโกป๊อกกี้ค่ะ
เอานะครับเบอร์ดี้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  มันถังแตกอ่ะ
ถังแตกค่ะต้องหยุดนะคะ
โอ้ยุติเลยครับหยุดเลยทีเดียวนะ
มาดูที่เหลือ
เฉลยครับ ที่เหลือนะครับ
ยาสีฟันเดนทิสเต้ค่ะ
นี่ฮะต้องอย่างนี้ครับเบอร์ดี้นะครับ
ยาหมองตราถ้วยทอง
มองถ้วยทองนะครับนี่นะครับเบอร์ดี้นะครับ
ก๋วยเตี๋ยวเรือท่าสยาม
ถ้าสยามเป็นถังแตกนะครับ
สุภาลัยคาซาริว่าค่ะ
เป็นเบอร์ดี้นะครับ
สมูทอีครีม
สมมติอีกครีมนะครับถังแตก
กระติกน้ำร้อนนิโก้ค่ะ
ออกมาเป็นเบอร์ดี้นะครับ
ลูกบิดประตู RMI
RMI เป็นถังแตก
บีน่างาดำ2 เท่าค่ะ
เป็นถังแตก
เลียววูดไม้พื้นไม้จริงค่ะ
ออกมาเป็นถังแตก
กุญแจโซเล็กซ์ค่ะ
โซเล็กซ์นะครับเป็น
เบอร์ดี้
เบอร์ดี้
และยาย้อมผมชนิดผงบีเงินค่ะ
บีเงินเป็นเบอร์ดี้อ้าว
สำหรับรอบนี้ยังไม่มีเงินรางวัลสะสมค่ะ